สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแนะนำคันจิในชีวิตประจำวันอีกแล้วนะครับหันไปเลยนี่นะครับอ่านไหนใครอ่านออกแปลออกนะ พิมพ์มาให้หน่อยอ่ะป้ายนี้นะครับผมอ่านว่าโอเคียกซามะเอะนะโอเคียกซามะนะครับแปลว่าคุณลูกค้าเอะแปลว่าถึงนะครับโมนิตานี่ว่าเอโยริคาคาริคาคาราไนเด็กคุดาไซนะครับมอนิเตอร์ก็คือนี่เนาะมอนิเตอร์นะครับเป็นหน้าจอนั่นเองนะครับอ่ะทำไมโยริคาคารุนะครับแปลว่ายืนพิงครับผมเนาะไปยืนพิงอะไรอย่างงี้เนาะนะครับแล้วก็ผันไปรูปไนเดะคุดาไซนะครับก็จะแปลว่ากรุณาอย่าเนาะกรุณาอย่าไปยืนพิงที่มอนิเตอร์นะครับเพราะว่าอะไรมอนิเตอร์ก็破損นะครับคำนี้อ่านว่า破損する可能性がございますนะครับแปลว่าอะไรนะมอนิเตอร์กะเนาะเราแปลประธานก่อนมอนิเตอร์มันทำไมครับ แล้วก็ไปแปลจากหลังมาหน้าございますแปลว่ามีนะครับทุกคนเป็นคำสุภาพนะครับมันคือありますนั่นแหละありますรูปสุภาพคือございますนะครับเพราะนั้นนามกะございますเนี่ยเลยแปลว่ามีนามมีนามเนาะนะครับมีอะไรอ่ะ可能性可能性คือความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้ที่จะ破損คือพังนะครับ ล่มลงมาอะไรประมาณนี้เนาะพังนะครับนะก็เลยแปลว่ามอนิเตอร์มันมีกรณีมันมีความเป็นไปได้ที่มอนิเตอร์เนี่ยจะพังนะครับเนาะแอบนะแล้วก็บอกว่า大変危険ですのでごご理解ご協力のほどよろしくお願いしますเนาะโอ้คันจิเยอะมากๆเลยเนาะ大変นะครับผมแปลว่ามาก